ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ เจอกันอีกแล้วครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ในตอนนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปันมา โดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก สิงหาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางกุ้ง เป็นแนวทางเต้มรอสนอดับนะ เต็มดับ ฝากมาดับเต็มเก้าเต็มเจ็ดเต็มศูนย์ ฝากมาดับสามตัวสามเต็ม ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทางโชน ฝากมาโชน ห้าตัวเดียว ห้าสี่กับแปดห้าสองหนึ่งก็ชนห้าตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ชนสาม เจ้านี้สายลม ฝากมา แนวทางล่าง สามสองเจ็ดสองเก้าสอง สามสองเจ็ดสองเก้าสอง ฝากมาสามคู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้ คู่ตุ๊ดนะท่านคู่ตุ๊ด สี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก ห้าสามห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด หกสามหกหก หกเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่ ต่อมาเลยเจ้านี้ คู่ต๊ดบน ฝากมาคู่สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ เจ้าฝั่งซ้ายฝั่งขวา รวมคู่โต๊ด เจ้าฟ้าดาวเรนกับเจ้าฝั่ง ซ้ายมือ ต่อมาเด่นเต็มรอสอนอ ฝากมาเต็มศูนย์ เต็มสอง เต็มสาม เต็มห้า เต็มหกเต็มแปด ฝากมาหกตัวหกเต็ม ต่อมาใบนี้เลยเด่นบนสองตัว สามสี่ สามสี่ อดีตที่แล้วก็ฝากมาสองกับสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามสี่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ มองบน ไม่ต้องกลับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หกสี่ หกห้า หกเจ็ด รวมหกคู่ ต่อมาเจ้านี้ เป็นแนวทางบอลอบนล่าง หกศูนย์สี่ห้า หกศูนย์สี่ห้า ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกแนวทาง ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ NAN เด่นล่างสามตัว หก สองแปด หกสองแปด ฝากมาสามตัว เป็นแนวทางล่างอดีตที่แล้วก็ผ่านหนึ่งหนึ่ง ต่อมาเจ้านี้เลยสอนอบน ฝากมาสี่ตัว หกศูนย์สี่ห้า หกศูนย์สี่ห้า ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ รอสอนอ ดับเต้น เก้า เต็มเจ็ด เต็มสี่ ฝากมาสี่สูตรดับแต้มเก้าเจ็ดเจ็ดสี่ ชนเจ็ดก็เหลือเก้าเจ็ดสี่ ต่อมาเจ้านี้เลย ดับเต็มสอนอ ก็เป็นท่านดับเต็มสิบหน่อย Rujilek ฝากมาดับเต็มเจ็ด เต้นแปด เต็มหนึ่ง ฝากมาดับเต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มหนึ่ง ฝากมาดับสามตัวสามแต้ม ต่อมาใบนี้ครับท่านก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะ อดีตที่แล้วก็ผ่านสี่ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ เจ็ดศูนย์ สามหกเก้า สี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้า หกตัว ต่อมาใบนี้ครับท่าน เป็นแนวทางหลักร้อยกัปตัน ฝากมาเจ็ดแปด เก้าหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง อดีตที่แล้วศูนย์หนึ่งสองสี่ ต่อมาใบนี้เลย หอยขม ใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะฝากมา ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด สรุปแล้วผ่านหนึ่งผ่านห้า ผ่านหนึ่งผ่านห้า ผ่านห้าโบนะท่านหนึ่งล่างนะ ต่อมาเลยในท่านใหม่นี้ครับ ฝากมาหนึ่งห้าหกเจ็ดหนึ่งห้าหกเจ็ด ฝากมาสี่ตัว เป็นแนวทางบน การล่าง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่แปดแล้วครับท่าน ก็ ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ เอ้ยลาวิ่งบนสี่ชุดเจ็ดสี่หนึ่งคู่สี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งล่างวิ่งห้า คู่สองห้าห้าห้าแปดห้าเอ้ยลา เอ้ยลาเนาะ ก็เป็นแนวทางบนล่าง ขอบคุณอย่างแห้งสำหรับข้อมูล ที่แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม